ครับกลับเข้ามาสู่ส่วนที่ สาม ของรายการนะครับ โอ้วันนี้เวลาหมดเร็วนะครับ เดินเร็วมากนะครับ เร็วกว่าเข็มวินาทีนะครับ เพราะข้อคิดดีๆใน หนึ่ง ชั่วโมงของอะไรครับ Happy English Radio เกิดประโยชน์อย่างมากกับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ Steve jop บอกว่า innovation distinguish between a leader and a followers นะครับ innovation distinguish นะครับ between a leader and follower นะครับ เขาบอกว่าคำว่านวัตกรรมนี่แหละทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างอะไรครับ ผู้นำกับผู้ตามนะครับ ผู้นำเนี่ยต้องมีความคิดใหม่ๆเสมอ ไม่ใช่คิดคำเดิมพูดคำเดิมทุกๆวันลูกน้องเขาเบื่อครับท่านผู้ฟังครับ ให้มีอะไรให้ลูกน้องเขาได้ได้คิดตามเราได้สนุกกับเรา เพราะชีวิตเมื่อมันมีสิ่งใหม่ๆ มันจะเกิดความท้าทาย และจะสร้างสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ได้มากเลย เพราะฉะนั้นการสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันต้องเริ่มจากผู้นำนะครับ หรือคนในทีมงานเรามีไอเดียดีๆเนี่ยผุดขึ้นมารีบทำนะครับ หรือบอกกันว่าเราอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเรามาช่วยกันครับ ต่อไปหลักข้อต่อไปคือ make people great make people great สินค้าที่ขายไปให้กับคนเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับ คนซื้อเนี่ยต้องทำให้เขาหัวใจพองโต ต้องทำให้เขารู้สึกว่าอะไรครับ มีความภูมิใจ มีความสุข แล้วก็อะไรครับ มีพลังมากขึ้นในการทำงานในการใช้ชีวิต โอ้โห ลึกซึ้งมาก make people great นะครับ ต่อไปครับ อันนี้ชอบมากเลยก็คือ perseverance pays off ครับ perseverance pay off นะครับ ก็คือความพยายามนี่แหละก็คือคำตอบสุดท้ายของอะไรครับ ของความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จก็คืออะไรครับ องค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดและมีพลังมากที่สุดในการขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคนเรา Perseverance pays off perseverance pays off เอาแม่นๆเลยนะครับท่านผู้ฟังครับ หลักข้อต่อไปครับท่านผู้ฟัง Put your heart and soul into it. Put your heart and soul into it ก็คืออะไรครับ จงทุ่มอะไรครับ ทั้งหัวใจและวิญญาณเนี่ยใส่เข้าไปในงานที่คุณรัก ลึกซึ้งนะครับคำนี้คงไม่ได้ขยายความอะไรครับ ทุ่มทั้งหัวใจทั้งวิญญาณลงไปในงานที่คุณรัก แล้วมันจะก่อให้เกิดเลยครับ เหมือนกันรดน้ำพรวนดินงอกงามขึ้นมาเองครับ ท่านผู้ฟังครับ หลักข้อต่อไปก็คือว่า pick your priority carefully. Pick your priority carefully ก็คืออะไรครับ จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี สิ่งใดที่เป็นเรื่องต้องทำต้องทำให้เรียบร้อยและสำเร็จให้จนได้ สิ่งใดที่ควรทำตัดไปอ่อนตัดไปก่อนครับ อันนี้ Steve jop เขาจะเน้นมาก ชีวิตของเรามันอยู่กับสิ่งที่ควรทำมากเยอะ แต่มันมีสิ่งที่ต้องทำเรากลับไม่ทำเราต้องทำในสิ่งที่สำคัญก่อน อันนี้สำคัญมากๆนะครับท่านผู้ฟัง นี่คือเราสามารถแยกแยะได้นะครับ หลักข้อต่อไปข้อที่ สิบเก้า simplicity wins ครับ ความรู้สึกง่ายๆของคนใช้สินค้าของเรา นั่นคือหัวใจของความสำเร็จ ถ้าอะไรยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับ อึดอัดในการใช้งาน ท่านผู้ครับ สินค้านั้นขายไม่ได้ เหมือนสถาบัน เอส อี ซี ของเรา เราเน้นภาษาอังกฤษเรียนแบบจำง่ายเข้าใจเร็วครับท่านผู้ฟัง ทำให้ผู้เรียนเขาจำง่ายๆ ทำให้ผู้เรียนเขาเข้าใจเร็วๆ ทำให้เขารู้สึกว่าความรู้ของเขาเนี่ยมันงอกงามขึ้นทุกวัน นี่คือ simplicity wins simplicity โอเคนะครับ ต่อไปหลักข้อต่อไปครับ talent is a huge multiplier ครับ talent is a huge multiplier เพียงคนเก่งๆคนเดียวที่มาอยู่กับเรา เขาจะแตกแขนงความรู้ความคิดความฉลาดของเราออกเป็นทวีคูณครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นจงเลือกเพื่อน เลือกทีมงาน เลือกลูกน้องที่เป็นคนเก่ง แล้วเขาจะขยายอะไรครับ ความรู้ความสามารถของเราออกเป็นทวีคูณมากๆเลย นี่เป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะครับ Talent is a huge multiplier นะครับ multiplier ก็คือการขยายตัวทวีคูณนั่นเองนะครับ หลักข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ Take responsibility for the complete user experience. Take responsibility for the complete user experience ก็คืออะไรครับ จงมีความรับผิดชอบต่อทุกเสียงของลูกค้า ลูกค้าเขาจะบ่นอย่าไปว่าเขา ลูกค้าจะเขาจะคอมเมนต์หรือตำหนิห้ามว่าเขาเด็ดขาด จงเปิดรับช่องทางทุกๆเสียงของลูกค้า นั่นคือเสียงสวรรค์ครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ที่จะทำให้เราปรับปรุงสินค้าของเราให้มีคุณภาพและมาตรฐานดีขึ้นมากๆเลยนะครับ หลักข้อต่อไปครับท่านผู้ฟังครับข้อที่ ยี่สิบสอง What you don't do define you as much as what you do นะครับ ก็คืออะไรครับ แม้ว่าสิ่งนั้นยังไม่ได้ลงมือทำ แต่หากท่านรู้สึกว่ามันมีความภูมิใจนะ มันมีความสุขนะ สิ่งนั้นก็เท่ากับว่าท่านได้ทำไปแล้ว โอ้โห ลึกซึ้งมากนะครับ อันนี้ผมก็ความรู้สึกส่วนตัวของผมวันนี้ก็คืออะไรครับท่านผู้ฟัง ผมดีใจตั้งแต่อะไรครับ เห็นทีมงานของผมนะครับ น้องธนิตอะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่สถาบันเขาทำเนี่ย ผมมีความภูมิใจเหมือนกับว่าอะไรครับ ผมเนี่ยได้ทำเสร็จไปแล้วสิ่งนั้น แล้วผมก็มีความใจมุ่งมากขึ้นนะครับ เมื่อได้ไปบริจาคเรียบร้อยแล้ว มันค่อยๆอะไรครับท่านผู้ฟังครับ ค่อยๆทวีคูณนะครับ ในเรื่องของการอะไรครับ จะในเรื่องของการให้ทานช่วยเหลือแบ่งปันผู้ประสบภัยน้ำท่วม ท่านผู้ฟังเหมือนกัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูครับ ขอให้ท่านมีความภูมิใจในการทำงานต่างๆ แล้วท่านจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันสำเร็จกว่าครึ่งแล้วล่ะ แต่ถ้าท่านห่อเหี่ยวนะครับ จิตใจอะไรครับ อับเฉานะครับ เหนื่อยหน่าย ท่านก็เหมือนกับอะไรครับ ต่อให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ต่อให้กองสิ่งของมันมันกองเท่าภูเขา ท่านผู้ฟังครับ มันก็ไร้ซึ่งประโยชน์อะไร เพราะจิตใจเรามันไม่ได้เกิดความภูมิใจ หรืออะไรครับ appreciate ก็คือซาบซึ้งในคุณค่าของสิ่งที่เราทำนะครับ หลักข้อต่อไปครับท่านผู้ฟังครับ you have nothing to lose You have nothing to lose นะครับคือมันไม่มีอะไรต้องสูญเสียแล้วชีวิตเนี่ยถ้าเราจะทำความดี เพราะนั้นถ้าเราจะทำความดีสักอย่างนะครับ อีกไม่กี่วันเราก็จะตายจากโลกนี้ไปแล้วครับท่านผู้ฟังครับ จงทำให้ดีที่สุดๆ ทุ่มหัวใจและวิญญาณลงไปในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันไม่มีอะไรต้องสูญเสียแล้วครับ ไม่ต้องไปเสียดายอดีต ไม่ต้องกังวลอนาคตครับท่านผู้ฟังครับ จงทุ่มเทให้กับงานปัจจุบันนี้ทั้งหัวใจและวิญญาณนะครับ แล้วท่านผู้ฟังจะพบว่าความสุขมันแหละครับ มันได้ทอแสงออกมา เหมือนแสงพระอาทิตย์ยามเช้า ที่คอยสาดแสงให้กับทุกสรรพสิ่ง ด้วยความเมตตา ไม่ได้เลือกชั้นว่าจะต้องเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี แต่แสงอาทิตย์นั้นก็ให้ความสุข ให้ความอะไรครับ เปล่งปลั่ง ให้ความงดงาม และให้คุณค่ากับทุกสรรพชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ต่อไปครับหลักข้อที่ ยี่สิบสี่ You just might be right even if nobody listen to you นะครับ You just might be right even if nobody listen to you หมายความว่าไงครับท่านผู้ฟังครับ หมายความว่าความคิดของเราเนี่ยให้อะไรครับ ให้มีกล้าหาญที่จะรักษาความคิดดีๆไว้ แม้ว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับเราสักคน จงเก็บความคิดดีๆนั้นไว้ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยกับเราสักคน เพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราคิดนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ จงทำไปเถิดครับท่านผู้ฟัง นี่คือความกล้าหาญที่จะอะไรครับ มั่นใจในความถูกต้องของตนเอง เชื่อในความถูกต้องในการคิด การพูด การกระทำของตนเองว่าจะเกิดประโยชน์สิ่งที่ดีต่อมนุษยชาติ นี่คือพญาอินทรีย์หรือ Steve jop ฝากไว้ และข้อสุดท้ายครับ Your brand is your most valuable asset. Your brand is your valuable asset. ก็คืออะไรครับ สินค้าของคุณนั่นแหละนะครับ คือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตคุณ มันยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณ จำไว้เสมอครับ ผลงานของเราจะยิ่งใหญ่กว่าเราเสมอ ถ้าคิดได้แบบนี้เราจะละเลิกสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ อัตตาหรือตัวตนลงไปได้ครับ แล้วเราจะให้ความสำคัญกับคนส่วนใหญ่นะครับ พระไพศาลวิสาโลท่านบอกว่าอะไรครับ เมื่อคิดถึงคนอื่นมากๆ ตัวอัตตาของเราจะเล็กลง เราจะมีพื้นที่ของความสุขมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราคิดถึงคนอื่นมากๆ ช่วยเหลือคนอื่นมากๆ ทุ่มเทให้กับการงานมากๆ เราจะลดอัตตาตนเองลดลง แล้วเราจะมีพื้นที่ของความสุขมากๆ ท่านผู้ฟังลองดูบางอารมณ์ของเราเราจะรู้ บางครั้งรู้สึกเบื่อเหนื่อยหน่าย หงุดหงิด อารมณ์เสีย ตอนนั้นก็คืออะไรครับ อัตตาเราขึ้นอยู่ครับท่านผู้ฟัง มันเหมือนโรคความดันนะครับ ก็คืออะไรครับ ง่ายๆครับ คิดเมตตาให้กับคนอื่น คิดที่จะทำเผื่อแผ่ให้กับคนอื่น ถ้าท่านเครียดๆนะครับ ท่านผู้ฟังไม่ต้องกังวลเลยครับ เดินไปที่อะไรครับ โลตัส บิ๊กซี แมคโคร หรือไปที่ไหนก็ได้ เทศบาลไปบริจาคสิ่งของ ไปบริจาคเงิน แล้วเลยครับ สิ่งนั้นเราจะมีพื้นที่ของความสุขมากขึ้น เพราะเราคิดถึงคนอื่น เราเห็นใจคนอื่นนะครับ แล้วก็ Steve jop ฝากไว้สุดท้ายคืออะไรครับ นั่นแหละครับ ผลงานของเราคือสิ่งที่มีคุณค่าชีวิตมากที่สุดในตัวเรา เพราะผลงานของเราได้นำไปสู่การช่วยเหลือบุคคลอื่นทั่วโลก วันนี้ก็ขอ จัดนะครับเป็นการกุศลมากๆนะครับให้กับพญาอินทรีย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลก IT คนที่มีชื่อว่า Steve jop ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเป็นประจำในทุกวันเสาร์นะครับ เวลาบ่ายห้าโมงเย็นถึงบ่ายหกโมงเย็นโดยประมาณ กับรายการ Happy English Radio และจะมีสาระสำคัญดีๆ มีปรัชญาชีวิตดีๆ มีคำคมดีๆ มีธรรมะดีๆ เพื่ออะไรครับ ช่วยยกระดับอะไรครับ ความรู้ความคิดปรัชญาชีวิต การปฏิบัติ ยกระดับบริษัทธุรกิจองค์กรห้างร้านต่างๆนะครับ ที่ฟังรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประดับอะไรครับ ปัญญาทางความคิดให้ท่านมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้ความกรุณาติดตามรับฟังรายการ Happy English Radio นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับอาจารย์จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราได้สาระดีๆสองชุดนะครับ ชุดความคิดชุดที่หนึ่งก็คือชุดความคิดที่มีเจ็ดหลักนะครับ ชุดความคิดที่สองก็คือมี หลักการสำคัญทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อนะครับ แต่เราสรุปรวมได้ว่าอย่างนี้ก็คือ เราต้องคิดถึงคนอื่นครับนักเรียน คิดที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับคนอื่น สิ่งนี้จะเป็นความทรงจำที่ติดตัวในความคิดของเรา ความจำของเราอยู่ตลอดเวลา การให้สิ่งดีๆ การคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นจึงเป็นหัวใจสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งที่ Steve jop เขาให้หลักการสำคัญก็คือ จงมีจินตนาการที่กว้างไกล เพราะจินตนาการทำให้เราเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหากันได้ และทำในสิ่งที่นักเรียนหรือท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะอะไรครับ สามารถที่จะ มีความสุขกับมัน และทำมันอย่างเต็มที่ และทำแล้วรู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่น อย่าลืมนะครับ นักเรียนทุกคนภาษาอังกฤษนะครับ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ Steve jop พูดได้คือ ภาษาอังกฤษจะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเปิดโลกความรู้ เปลี่ยนโลกความคิดนะครับ แล้วก็มีความคิดดีๆ ที่จะสร้างสรรค์โลกนี้ได้นะครับ นักเรียนหลายๆคนนะครับที่ดูรายการนี้ผ่านทาง Facebook หรือผ่านทางประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ เราต้องเริ่มกันแล้วภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เราก้าวหน้าและเป็นผู้นำและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้เหมือนกับ Steve jop วันนี้อาจารย์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอาจารย์มาใน Happy English Radio นะครับ เราพบกันข้างหน้า แล้วอาจารย์จะมีเรื่องดีๆ มาเล่าให้นักเรียนฟังเหมือนกับ Steve jop นั่นเอง วันนี้ขอไว้อาลัยให้กับ พญาอินทรีย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลก IT Steve jop สวัสดีครับ